สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาพบกับการฝึกฝึกอ่านนับหนึ่งถึงสิบ ค่ะ one to ten มาเริ่มกันเลยนะคะ O N E one หนึ่ง T W O two สอง T H R E E three สาม F O U R four สี่ F I V E five ห้า S I X six หก S E V E N seven เจ็ด E I G H T eight แปด N I N E nine เก้า T E N ten สิบ อย่าลืมนะคะ ฝึกท่องบ่อยๆ และนักเรียนจะจำได้เองค่ะ ฝึกมากเก่งมาก ฝึกน้อยเก่งน้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ